พี่น้องกินข้าวแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยก็ยังลุก นั่งกินบ่ได้พี่น้องเอ้ยยังนอนกินคือเก่าพี่น้องเอ้ย ก็หาไข้ขึ้นจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ก็ยังย่างไปมาบ่ได้พี่น้องเอ้ยยังได้นอนอยู่พี่น้องเอ้ยนี่แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ลูกหาวานนี่แหละก็มาแกงมื้อเช้านี่ก็พาให้แม่เพิ่น ไปกินอยู่สวนอ้อยสวนคาแน่พี่น้องเอ้ย ก็ทางลูกก็ตัดอ้อยมื้อนี้ก็สามคนพี่น้องเอ้ยก็สี่ทั้งแม่ ก็สี่คนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้วานนี่สามคนพี่น้องเอ้ย ก็อยู่เฮือนก็สามคนพี่น้องเอ้ย อ้าวเว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวกันเลยโดย แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดแห้งแล้วเฮ็ดแห้งแล้วมันควับแล้วลูกนะ แซ่บรสพี่น้องเอ้ย อ่าตัว แล้วก็มีหนังแน่พี่น้องเอ้ยหนังแน่ แซ่บรสพี่น้องเอ้ย น้องน้องมา ข้าวกันแซ่บเลย กินลูกกิน อืม กันปลาลุงไปข้าวน้ำแนว ขอบคุณกันเดินปลาลุงเอ้ย กิน สามคนพี่น้องกินข้าว แกงไม้แซ่บแล้ว ทั้งแม่ทั้งเอื้อยเพิ่นไปกินอยู่สวนอ้อยพุ่นละ ค่ำพุ่นละพี่น้องเอ้ยยังไม่มา อืมเอาป้าลุงล่ะห้าม <laughs> กินป้าลุงบ้างล่ะ <laughs> อืมหน้าป้าลุงล่ะ เพชรกับญาติพี่น้องเอ้ยเพชรก็กินได้ น้ำข้าวลูก อืม อืม ลองไหม กินไปไม่ใช่อะไรพี่น้องเลย กินไว้ผมใส่ไปแต่แต่จะเป็นนัวเกลือ กะหล่ำพี่น้องเอ้ย โอเค แซ่บ
ต้องตั้งแหละ
อืมเอากิน เนาะเนาะเนี่ย กินกิน เนี่ย
บ่มีแล้วมันบ่ได้ล้างแจ่มบ่ได้ล้างที่นี้ เบิ่งเขาไปใหญ่ๆอยู่
อืมกินลูกกิน
เขาอยากได้อะไรเขาล้างเอาเขาจะฆ่าอะไรยาเขาเอามาเพราะเขาคิดใบ ไปเบิ่งลูกที่ดินที่เราเขาว่าเอา เขาเบิกล่างเอายา
อืม กินลูกกิน อืม <laughs> แกงไหม้ไปน้องเลย เอาสลักอะไร เพชรกินได้ แกงไหม้ตำบักหุ่ง ทางลูกสละ ทั้งพ่อจะกินได้แต่ เรื่องนี้แหละพี่น้องอ่ะ ตำบักหุ่งยังกินบ่ได้ นี่แหละดีเศร้าแหละ จริงๆกินใครก็บ่มีเงินพี่น้องเลย ร่ำก็ได้ ขึ้นไปนี่แหละ คืนก็เจ็บเบิดคืนพี่น้องเออ เจ็บเจ็บแท้จนหายจนห้องจนหายคืนก็ได้เจ็บมันปวด อากาศเย็นพี่น้องเออ เจ็บจองเจ็บดึงเจ็บเสียบเจ็บแทง เจ็บหมุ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 บผู้ชายน้อง แข้งตา เจ็บจอกในแอวป่ะเนี่ยน้องลูกมันถึงตาพอแล้ว พอข้างนอนกิน
ไม่ต้องไอ้คนที่ทำ
อืม มีไปเป่าไปพ่นพี่น้องเอ้ยกินหวานกินยาแหละต้มกิน มืดมือหนึ่งท้องหม้อพี่น้องเอ้ย เราจะห้องอุ่นแหละต้มหวานน้ำยาแหละ เราเล่าแน่นอน มันมีเงินมีคำก็ต้องมองแบบพี่น้องเนาะ มันมีเงินมีคำมันก็เลยอยู่ เอาเอาแล้วพี่น้องเอ้ย เป่าเอาแต่ละมือ เป่ากับบริไกลดอกพี่น้องเลย ชนบ้านคุณ อืมกินลูกกิน หาปลาลุง เนื้อปลาลุงกินกลางไม้เด้อจ้ะ ควักเอาปลาลุงควักอืมจบกินลูกจบกินเออเอาควักปลาลุงแน่ เนื้อปลาลุงกินกลางไม้เด้อจ้ะ เอากินแกงไม้ได้จ้ะก็สดกินน้ำแกงไม้ได้แซ่บได้ เออเขาไปหาว่านนี่จ้ะ อืมถูก อืม ปลาลุงอ่ะ อืมอ่ะปลาลุงอ่ะ ดีเศร้าแบบพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปตัดอ้อยน้ำลูกน้ำเมีย แม่ก็บ่อยู่ยากมือพี่น้องเอ้ย บ่ไปบ่ไม่กินนะพี่น้องเนาะจักแรงง่าย จักข้าวจักน้ำจักแนวอยู่แนวกิน ลายพันแนวพี่น้องเอ้ย จักปัวผัวแน่ เงินคำก็ได้ ให้มือละแสนสองแสนพี่น้องเอ้ย สามคนก็ได้ มาฝากหาการซื้อจักยาค่าให้ เอาบัตรค่ายาเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อหมูน้ำมันไปเป่าไอ้พ่น งานพันแนวพี่น้องเลยจักต้มขนมลูก จักนั่นยา เฮ้ยลูกเฮ้ยเฮ้ยลูกเฮ้ยปลาลุงห้าใช่ ปลาลุงห้าใช่ จักทิ่มน้ำมันนะ สดกินลูกสดกิน เออสดกินลูกเออตักเต็มบ่วงแล้วสดกินแล้ว
พอจะซื้อตีน้ำอยู่นั่น
อืม อืม แซ่บ
โอ้บ่จักว่ามัน
อืมสุปลาลุงซับอ่ะนี่สุปลาลุงซับอืมสุ
เขาจะน่ะซองได้
แกงไม้มันก่อนเลย
โอ้บ้านได้ซื้อมา
อืมจกกินลูกจกกินข้าวจกกิน อืม
สั่งเขามาส่ง
จกกินจ้ำกินลูกแกงไม้
ถ้าเขาค้ำนะสั่งหาแล้ว
กินไปลูกเออทำมี บ่มีหยังกระยาดอก พี่น้องเอ้ยก็อยู่ดีมีแห้ง อยู่ของกินยังอยู่ตามภายหลังดอกพี่น้องเอ้ย เงินมีคำบ่แหละซื้อ สิ่งซื้อไข่ป้อนลูกพี่น้องเอ้ยก็กินไปแบบนี้แหละแต่ลูกแต่ละคนก็ ปลาแดกเกลือ แกงไม้ ปลาสอกปลาซิวน่ะหาสอดหาแซ่บ เลี้ยงลูก กินแห้งกินไข่บ่ค่อยได้ป้อนดอกพี่น้องเอ้ย มันพ่อเท่านึง เอาคนมุมนี้เนาะพี่น้องเนาะ มีข้าวกินน่ะดีแล้วพี่น้องเอ้ยทุกดีแล้วครับมีข้าวกิน ข้าวก็แพงพี่น้องเอ้ยสอบหนึ่งเจ็ดแสนห้าสิบโลโลหนึ่งสิบสี่พันพี่น้องเอ้ย เจ็ดแสนมันก็ตกอยู่พันกว่าบาทแล้วพี่น้องเอ้ย ตกอยู่พันเอ็ดพันสองเนาะพี่น้อง เอ็ดพันสองร้อยบาท สอบหนึ่ง อืมปะปลาลุงมากินข้าวแล้วลูก ข้าวขอเด้อปลาลุงเอ้ยใช่เจ้าอยู่ดีมีแห้งเด้อใช่ เจ้าร่ำรวยไปมื้อหน้าเด้อปลาลุงเด้อใช่อาทุทุอาทุ
ไปจะปี
อาทุดูลูกทุดู
ไป
ทุปลาลุงดู
มันจะไป
จะร่ำรวยไปมื้อหน้าเด้อปลาลุงใช่
อืม
จะร่ำจะรวยให้จะทุกกินทุกใช้ทุกกินทุกทานเด้อใช่ จะเงินในลายเจ้าร่ำจะรวยแหละผักเงินให้คอยซื้อชิ้นกินเด้อใช่
อืม
ชิ้นแห้งกินแน่ใช่ คอยจะกินชิ้นแห้งค่ะ ปลาลุงเอ้ย อืม ก็กินน้ำแกงลุงไม้ค่ะอืมไปมานั่งสิ ลูกมามาสิ อืมกินปลาลงเบิ่งเลย นี่ยืนเอายืนเอายืนสิลูก เออยืนกินลูก อืมฝากขึ้นมาขอซื้อชิ้นแห้งกินเด้อจ้ะก็กินแกงไม้ลายแล้วจ้ะ ปลาลุงเอ้ยจ้ะ เจ้าห่างจะมีเจ้าร่ำรวยเป็นมนาเด้อจ้ะ
มันขึ้นดีมันจะถึง
เจ้าเงิน ให้เจ้าสุกกินสุกใส่สุกกินสุกทานเด้อจ้ะ ตลอดปีตลอดไปเด้อจ้ะ เปิดกูขู่ขู่คน เอฟซีที่หักแพง ทางประเทศลาวประเทศไทยทั้งต่างประเทศก็ให้ขออยู่ดีมีแห้ง สุขกายสบายใจความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มีให้ร่ำรวยเบิดทุกผู้ทุกคนเบิดสมองสู่บอล สนุกกินสนุกใช้สนุกกินสนุกทาน เดินทางโดยความตลอดปลอดภัยของเรือนถึงชาน ครับอยู่ด้วยเฮงปังๆ นั่งพี่น้องเออ นั่งกระจอกหนึ่ง ชาพันกีบพี่น้องเออ นั่งอะไร สองเส้น พอกินอยู่ สองเส้นสามพันพี่น้อง ตั้งบ่อยกับสองเส้นห้าพัน <coughs> เจ้าขายบุคือกันพี่น้องเออ วันก็ทางน้องลิงเนี่ยครับหาลงไม้กับเอื้อยพี่น้องเออ <coughs> ก็น้องจิ๋ว เดี๋ยวขึ้นก็ลูกตกได้ลูกลูกไว้ พ่อแม่กับแม่ก็เอาไปกินอยู่ชนอ้อยแน่พี่น้องเออ แกงลงไม้ก็เต็มทงยางไง แกง กินอยู่ชนอ้อย พูดหรอกคำเพื่อพี่น้องเออจะมา เพื่อจังทาน โดย ก็ก็ทำละเต้าพุ่นละเจ็บจันทร์ตะคารลูกเต้าลูกเมีย ดีไปว่ะ ก็ได้หาเงินมาเลี้ยงลูกไปจังเลย ซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อของอยู่ของกิน มีเงินก็พอจะ <coughs> จะชิ้นได้ใครแหละพี่น้องเลย มาชูลูกกินพอแล้ว มีเลือดมีแห้งมาตัดอ้อยตัดคานนะพี่น้องเนาะ ก็ดีไปเนี่ยไว้ บริการกันนะครับ ซอยกันพี่น้องเลย อืม อิ่มแล้วพี่น้องเลยไป แค่แกมากเลยเขากินตัวหนึ่งพี่น้องเลย แต่ข้าบ่สบายมานี่ก็ฮักกระท้องเทื่อนี่พี่น้องเอ้ยได้กินแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย แกหันก็กินเกลือกับหมกแตงพี่น้องเอ้ยซื้อมื้อละสิบพันพี่น้องเอ้ยหมกแตงก็ได้ บ่ได้มากินกับเกลือพี่น้องเอ้ย ลำเนาะพี่น้องเนาะ กินแบบว่าคือของมันบ่ได้พี่น้องเอ้ย โดย กินได้แต่ชิ้นงัวชิ้นควายแบบของบ่ตายภาคพี่น้องเอ้ยของตายภาคก็กินบ่ได้พิษอีกพี่น้องเอ้ยพิษทางหักไม้ทางหวานทางยาเนาะพี่น้องเนาะต้องกินต้มหวานต้มยาพี่น้องเอ้ย โดย บ่ว่าระยะห่างพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำกันแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเอ้ยสุขกายสบายใจความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีเบิด สุขุสุคนเบิดสมุงสุบอนทางเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุผู้คนขอให้ร่ำให้รวย ตลอดปีและตลอดไป มันยืนมันยืนไปแล้วพี่น้องเอ้ยโดย เออจบมาเออ จบน้ำต้มให้พ่อเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ต้มหวานพี่น้องเอ้ยนี่ ต้มหวาน ให้ให้จอกได้เอาจอกมา กินดีเจ็บดีปวดแหละพี่น้องเอ้ย โอ้มีเงินค้ำเพื่อหมอหมอเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็กินต้มต้มหวานต้มยา